ขึ้นแล้วมึงเด้อ จะ
โอ้ น่ะจัง
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ มื้อนี้สิมาส่อนกุ้งครับ มาติดตามรับชมนะครับ ว่ามื้อนี้สิได้กุ้งหรือสิได้หยังนะครับ มื้อนี้ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลงครับ EP พิเศษนะครับ มื้อนี้ EP พิเศษ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา บรรยากาศดีครับ ครับ ปลาก็บ่อึดบ่อยากมื้อนี้ ปลาอีหยังนี่พ่อคำ ปลานิล มาแล้วครับ ผู้สิพาส่อนกุ้ง โอ้ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ โอ้ มันจะได้ปลาก็ได้กุ้งนี่
เบิ่งส่อนกุ้งยามมื้อแลงครับ ได้กินแลงบ่มื้อนี้ กินปลาแทนกุ้งบ่ กุ้งอยู่ในสาปลานิล แต่ว่าปลานิลเป็นปลากินพืช กุ้งหลาย ลองเบิ่ง ปลานิลบ่เอาเด้อ บ่อยากเด้อ เอาจนสุดบ่เนี่ย โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลง สุดยอดดีว่ะ เบิ่งเด้อสิหมานบ่ เอาบ่ได้คู่มา ลองดู นี่บ่ล่ะ เออ ปลาซิวก้อย เป็นได โอ้ย อ๋อ ปลาคาร์ฟของครับนี่ คาบของไผ <laughs> บ่รู้คือกัน ได้เนาะ โอ้ย บาทเดียวนี่พอแล้ว เอาอีกบ่
เนาะ หัวพ่อ
เอาแม่ เอาใส่คู่แม่ มุ้ยหญ้าดิล่ะ อีกบาทหนึ่งก็พอละ อ๋อ เดี๋ยวที่เด็ด ก้อยบ่ครับของ
แดดต้องมาสอนให้หมด
โอ้ อิ่มแล้วนี่ อีกบาทหนึ่งบ่ อีกบาทหนึ่ง เอาอีก เอาอีก มันก็ลงแต่แม่ เอาอีก เอาอีก บ่ได้ลง น้ำเพียง เอาโอเค โอเค ไปสุดพุ้นแล้วก็โง่ขึ้นมาก็เซา เออ ไปท้ายพุ้นแล้วบัด เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวรู้ผล โอ้ย บักพร้าวก็สุดยอดเนาะ หน่วยละ 5 บาทติ มื้อได้ 1,000 ติ โค้งเลย โค้งขึ้น พู้นพ่อ โอ้ แสดงว่าหลายอีหลีว่ะ แต่ว่าปลานิลบ่กินอันนี้เนาะ มันบ่กินกุ้งเนาะ บ่ได้ปล่อยแม่นบ่ โอ้ บ่ได้ปล่อย บรรยากาศสุดยอดเลยว่ะ เขาเลี้ยงปลา ปลูกพร้าว เฮ็ดนาปัง ชีวิตพอเพียง โอ้ย ยังบาดนี้ หนูใหญ่พุ้น โอ้ พร้าวไหม หน่วยงาม โอ้ เขาเจ้าสั่งกุ้งอะ โอ้ กุ้งบ่ได้เลี้ยงก็ได้ขายเสียเนาะเจ้าเนาะ อ๋อ 11 โล
ช่วงก่อนฝนจะตกนี่ ฝนมาพามันก็เลยบ่ มันเป็นได มันบ่งาม
ต้องฮ้อนๆ บ่ ต้องฮ้อนๆ นี่
มันฮ้อนยามมื้อเช้ามา มันสิจับกลุ่มกันขึ้นหัวได้บ่
บรรยากาศมันก็สุดยอดเลย โอ้ แต่มืดนะยังไง คู่นี่ปลูกยางนาบ่ดีวะ นี่ปลูกพร้าว
เอาบ่หล่นลงใส่ ใบมันหล่นลงใส่บ่
โอ้ ใบบ่หล่นลงใส่บ่อปลา 2 บาทรู้ผล ย่างสีไว้นะค่อย มันหนักแล้วบ่ฟิล์ม
จอกจอกจอก
แล้วว่ามันหนักกุ้ง ว่ามันหนักกุ้งนะ จังเลยบ่ มันขี้ตมบ่เนาะ โอ้ย หากินง่ายดีว่ะเนาะ เอา ขึ้นแล้วมึงเด้อ จะ
โอ้น่ะจังอีหลีดิ
โอ้ย
ธรรมดาดิ
อันมื้อนั้นพากันเรื่องปลานิ่นมัน
เข้า เลย
เน่าว่าปลาค่ำ มื้อนั้นพากันเรื่องปลานิ่นอยู่ที่
เออ นี่เขาเอิ้นว่าหากินเองกินเอง ไปเบิ่ง
บาทนี้พอเลย
ปลาข้ามของ
นี่ละโอ้ปลานิลก็มี ปอดปลากับของก้อยก้อยก้อย นี่มดแดงบ่เด้อ ปอดกุ้งไหม
มึงดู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 
โอ้ยดูดอก
โอ้ย
บาทเดียวเลย
มันล้วนเลยป่ะ
โลเลยล่ะบัด
เออ เอาปลานิลปล่อย
โอ้เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เออ
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอาไหม เมียนไหมบ้านี่ เก็บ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 
เอาฟิล์มซะ
เทใส่ล้นแล้ว โอ้ เออเป็นความเจ้าดีว่ะเออมันขี้คุยมันตัวนี้
มันขี้คุยดิ บาทละโลละหนึ่งคุณสอน
สิแห้งโอ้ยแห้งแห้ง
เละเละเละลงเลย อ๋อพี่ ลบเสีย
เจ้าจิกออกหมดบ่เลย
ไปจะเคยว่ากัน ไปเฮ็ดก้อยบัดนี้ลองเบิ่ง เลือบาดนี่ป้าคือหลายเด้อวะ เออ
เบิ่งนะครับเทออกมาแล้วโอ้ยถาดบักใหญ่พุ่นน่ะ เออสะออนคือหยังพุ่นน่ะ
2 บาทพอเลย
เดี๋ยวรอชมเมนูนะครับ
แล้วต่อที่ยังเหรอ
ครับเมนูเฮามื้อนี้ ก้อยกุ้ง ให้ตาค่ำครับตาค่ำ เจ้าของเถียงนาเป็นคนคน
กดก้อยกุ้งมาเด้อ แซ่บนำกัน ดีกว่า ดีบ่
จางอยู่แล้วผมว่า
ใส่อีก
ใส่อีกให้มันซูซาซูซาไปเลย
เผ็ดเด้อ
แซ่บดา
<laughs> เถียงนาตาค่ำครับมื้อนี้มีซุอย่าง
โอเคได้สีแล้ว
ได้สีแล้วเหลือแต่ซิม
เออเดี๋ยวสิ
เอาบัดนี้ตาค่ำซิม
โอ้สุดยอด
สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว
ยกโป้เลย
ยกโปแล้ว ซิมสองคำผ่านแล้ว
เอา
เดี๋ยวรอครับรอชมการ รับประทานอาหารเฮามื้อนี้ เมนูเฮาหลายอย่าง แต่ว่าก้อยกุ้งนี่เป็นที่เด็ด
โอ้ครับ
นี่เด้อครับพี่น้อง ก้อยกุ้งเฮาก็ได้มาเป็นเมนูเรียบร้อยแล้วก็ได้ มีปลาซิว เฮาก็มาเฮ็ดหมกครับที่มันติดมานำด่างนั่นแหละนี่มาเฮ็ดเมนูเขาเอิ้นหยังอยู่ตาคำอันนี้เมนูหยังนี่เขาเอิ้นหยังนี่
แกงเห็ด หมกเห็ดบ่
หมกเห็ดอันนี้หมกเห็ดได้มาครับย้ายไปเก็บมื้อเช้านี่เนี่ย
หมกว่าเจาะเข้ม
ยัง อันอายทวนๆนี่ครับเพิ่งออกมาจากไฟเมื่อกี้นี่โอ้ยแซ่บๆเด้อครับมื้อนี้ เอาครับตาคำ
หมกหมอก
กินข้าวครับมานี่มาเด้อครับพี่น้องมากิน ข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ ก็ไปหามาบางแลงนี่ก็ได้กินเลย บ้านเฮาบรรยากาศโอ้ยสุดยอดหน้าตาค่ำนี่มีซุอย่างครับ
กุ้งทั้งปลา
ทั้งกุ้งทั้งปลา
หอดงัวก็จะกินมาขายกินเองเลย
มีว่าทอดงัวบ่ตาค่ำ มีว่าทอดงัวบ่ตาค่ำว่า
อยากกินมาขายกินเอง
มีมุกตาค่ำกับมีมุกคือกัน ทอดงัวครับนี่ครับ
เจ้ายายมันทานคั่วนะ
ก้อยเลย
กุ้งให้มันใส่ก้อยกุ้งคำใหญ่ให้เบิ่ง เฮ้ย นี่ครับมากินนำกันเด้อครับข้าวแลง
มันยุ่มคักแต่กุ้ง
ผักก็มีหลายอย่างครับมื้อนี้ มาเด้อครับมาเด้อหาข้าวหาปลามากินนำกัน นี่ครับเมนูบ้านๆของเรา หาได้หยังก็กิน
ตากินอย่างเดียวเลย
ตาค่ำมากินอย่างเดียวท่านเว้าบ่ได้ครับ อันนี้เขาเป็นเมนูหยังเด้อตาค่ำ
หมกเห็ด
หมกเห็ดครับผมก็ลืมชื่อคือกันเอานี่หมกเห็ดพู้นน่ะ เห็นอายมาครับอายยังทวนๆอยู่พู้นน่ะ ต้องเป่าเด้อนี่เห็นบ่เป่านี่ลวกลิ้น
แซ่บครับ
แซ่บคักขนาด เขาเอิ้นข้าวหยังตาค่ำคือเป็นสีจั่งซี้
เอาแล้วบุรี
อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับตาค่ำข้าวตาค่ำ
ข้าวคนคุกบ่ได้กินข้าวคนขาวนะ
ข้าวคนคุก เป็นหยังคือว่าข้าวคนคุก
คนคุกกินแต่ของดำๆจังซี่
อ้าวตาค่ำว่าคนคุกกินแต่ของดำๆว่าซั่น มันแม่นอยู่บ่
ตากินแต่แนวนี้ดิ
ข้าวคนคุกว่าซั่นกินแต่ของดำๆว่าซั่น
ผ่านไปบ้านได้ก็บ่มีกินคือเจ้าของจักเที่ยห่างเที่ย บ่กล้าเปิดติ๊บข้าวแหม
เอ้า
น่าอายเพิ่น
โอ้ย
เจ้าของกินข้าวดำข้าวก่ำ
ข้าวคนคุกว่าซั่น นี่ครับ โอ้ย อุ้ยคำใหญ่
แซ่บบ่พี่แซ่บบ่
โอ้ยแซ่บขนาด
เอาแซ่บ โอ้เสียงหยำแหมกวบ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 เลย ยำบักแตงมา
ครับ มาอื้อครับเพีย เป็นหม้อเพีย ไอ้จอนมากมันเกินเนี่ย
เป็นหมอแต่ว่าแนวกินน้อยๆบางทีมีแต่หมอติ
มันจะหม้อ <laughs> โอ้ตะค่ำนี่เสริมมุกให้ตลอดแล้วตะค่ำเนี่ยมุกดีอีหลีต้องไปจะได้มาหาดู ดูนะโอ้ย นะวัน ทดคำเป็นไงครับมื้อนี้ โอ้เนี่ยเอาบ่เป็นหยัง
เออยุ้มยุ้มยุ้ม ยุ้มอย่างเดียวดิ
มาเด้อครับมาเด้อพี่นะ นะครับ รสแข็งกรอบๆยำนี่แตกโบ๊ะแตกโบ๊ะเลย
บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดถ้าเฮ็ดอีหลีคือเป็นตาอายเนี่ยทั้งนี้
ฝากด้วยครับฝากพี่น้องฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นคลิป เป็นน้องใหม่ครับเป็นคลิปน้องใหม่ยังบ่ทันเก่งกับกล้องปานใด
ก็ว่ากันไป
ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆครับมีคนสนับสนุนเฮาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็มาหน้าตาค่ำ มาส่อนกุ้งมื้อนี้ ได้เมนูหลายอย่าง
บาทเดียว ตอนบาทเดียวแล้วเป็นกิโล2
2บาทซะเนาะ
บาทบ่
2บาทครับส่อน2บาท เอ้ยต้นคลิปอันเบื้องต้นคลิปก็สิเอาลงต้นคลิปนั่นล่ะ ส่อนกุ้ง เมนูเฮาได้ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว กับทั้งหมกทั้งเห็ดนี่ก็ย้าย ไปเก็บมาเมื่อเช้านี่
ปลาครับของว่า
ครับของก็มี โอ้ยสุดเท่านั้นมื้อนี้
ฝากมาแต่แม่บักใหญ่บัดนี้ครับฝากมา
ครับ <laughs> ครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ก้อยกุ้งก็เกือบเบิดกับตาค่ำสองคนมื้อนี้
สิเบิดอยู่
เบิดหลายเติบเกือบสิเบิดละไป
สิเบิดอยู่สิเบิดอยู่
เกือบสิเบิด
แต่ว่า
ตาคำเพิ่นก็อิ่มแล้ว ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อครับ ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อาหารบ้านๆเฮามื้อนี้รอชมครับ คลิปต่อไปว่าเฮาสิเป็นเมนูหยัง แล้วก็เฮาสิไปไสนะครับ ก็ฝาก ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ
โอ้ สิไปหากินหลายอย่างอยู่
แม่นครับ เฮาสิไป ก็ติดตามครับ รอชมว่าคลิปต่อไป
โอ้ เดี๋ยวไปหา
มีหยังเสนอมา สิมาเสนอหยังให้พี่น้องได้รับชมครับๆ
ไปเรื่อย
รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวลานะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ